First blood. You have defeated a Ultimate.
Is low.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Legendary. An enemy has been defeated. Double kill. You have defeated an enemy. Shut down. Double kill.
ก็ไอเทมจะเป็นเซตนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เกมนะ อันนี้ก็อาจจะเป็น Full Damage นะสำหรับ Wonder Woman นะ คลิปที่แล้วเป็นแทงค์ใช่ไหมครับ พลังแฝงก็เป็นเซตนี้นะ เน้นยืนใน fight นานๆ แล้วก็มี damage Onslaught สิบ Assassinate สิบ Dragon Claw สิบ เจาะเกราะร้อยนะ ก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้มากับ Wonder Woman ฟาร์มป่านะ ในคลิปก่อนผมจะออกในในส่วนของขวานนะ แต่คลิปนี้ผมจะมาในรูปแบบของ Soul Reaver นะ เป็นแบบ Full Damage นะ คืออันเนี้ยผมบอกไว้ก่อนว่าแล้วแต่คนชอบนะ บางคนก็ชอบออกขวาน บางคนก็ชอบออก Soul Reaver นะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ห้ามใครนะ ในส่วนตัวมุมมองของผม ถ้าทุกวันนี้ผมก็ออกสลับกันนะ ถ้าในทีมเราอ่ะต้องการตัวยืนขึ้นมาก็ออกขวานก็ได้ หรือไม่ทีมเราต้องการ damage อย่างเงี้ยก็ออก Soul Reaver ก็ได้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่เราเลย อันนี้เนาะ ทุกวันนี้ผมก็ยังสลับสลับกันอยู่นะ แบบสมมุตินะครับ ตัวแบบเอ่อตัว roam เราเป็นซิป ตัว roam เราเป็นแอนเน็ตหรือตัว roam เราเป็นกบอย่างเงี้ยคิดแนป ไม่ใช่ดิ เป็นกบผมลืมชื่อไปแล้ว เออ ประมาณเนี้ย คือตัวมันไม่หนาใช่ไหมครับ แล้วก็ เอา Wonder Woman มาแบบช่วยค้ำให้ได้นะ จับ เรียบร้อย เรียบร้อย เก็บสามไหม จบครับ คือและอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าใครถ้าใครอยากได้ในส่วนของ damage ตัวนี้ก็มี damage นะครับ ถ้าออก Soul Reaver มานะ คือเห็นแบบนี้มันก็มี damage นะ มันไม่ใช่แบบตัวแบบ ที่แบบจะยืนได้อย่างเดียวนะ ตัวนี้มี damage มี ซี ซี แล้วก็มี มี heal มี heal ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ ถือว่าเป็นครบเครื่องอย่างหนึ่งนะครับ มี skill หนีด้วย ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมจะมาเป็นเซต full damage นะ เพราะฉะนั้นก็ ของก็จะตามหน้าคลิปนะ คือเหตุผลหลักๆนะครับที่ผมจะทำคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งแล้ว เพราะว่า Wonder Woman คลิปก่อนนี่ผมไม่ค่อย เล่นไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับนะ คือถามว่าเล่นดีไหมผมว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะแต่แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะผมก็เลยทำคลิปนี้มาเป็นแบบ อีกคลิปหนึ่งนะแล้วก็ออกของแบบต่างชนิดกันนะเพื่อให้ สร้างคอนเทนต์และความแตกต่างเนอะ ตอนนี้เกมเราทรงๆอยู่นะครับก็ป้อมก็โอเคนะคิวก็โอเคนะยังบอกอะไรไม่ได้นะครับผมมองว่าฮีโร่เกมเนี้ยผมมองว่าเราอาจจะแบบ ดูดีกว่าหน่อยนึงนะ เราอาจจะดูดีกว่าหน่อยนึงแต่แต่ฮีโร่เขาก็แบบไม่ได้น่าเกลียดนะคือแต่มันจะเล่นยากตรง มาแกงก้านะเพราะตัวมาแกงก้ามันไม่มีซีซีนะแล้วก็ตัวมันไม่ใช่แบบ burst damage ทีเดียวอ่ะมันแบบค่อยๆแบบค่อยๆลดเลือดไปเรื่อยๆนะก็อาจจะทำให้แบบไม่เต็มประสิทธิภาพของตัวเท่าไหร่นะ เรียบร้อยเก็บสองเกมนี้ผมไล่ฆ่าเขามันอยู่นะครับจบจบเกมนี่ผมฆ่าเยอะอยู่นะครับเกมนี้เนาะ ก็เอามาแทนเกมเกมก่อนนะที่ คือจุดประสงค์หลักอะครับเกมก่อนนะ ที่อัพที่อัพคลิปนั้นลงไปก็เพราะว่าเออมึงจะได้ เอ็ม วี พี ทุกเกมเลยเหรอผมก็เลยเอาคลิปที่ไม่ เอ็ม วี พี มาลงนะจะได้แบบ <laughs> จะได้แบบไม่ มึงไม่มึงไม่เก่งเกินไปอะประมาณนี้ โดนนะเรียบร้อยนะเก็บกระต่ายอันนี้ผมต้องหนีนะทันไหม ปึ๊บปึ๊บโอเครอดไปแล้วไม่สนแล้ว ทีมเราอะครับคือคิวหกตัวนะแล้วก็ ผมคิวห้าตัวแล้วก็ assist หนึ่งตัว <laughs> ทุกตัวนี่ผมมีส่วนร่วมหมดเลยนะ จริงๆควรกลับบ้านนะครับผม ดื้อเหมือนกัน เห็นหลอดสีขาวไหมครับถ้าเต็มแล้วมันจะแบบจะเด้นเลือดมาหน่อยนึงนะหลักร้อยไม่เยอะหรอก แต่มันไม่ได้คุ้มเลยจริงๆกลับบ้านดีกว่า <laughs> คือมันน่าจะปรับให้แบบสักสองร้อยก็ได้นะ แต่ก็ดีแล้ว ตัววันเดอร์ก็เก่งของมันอยู่แล้วแหละ เขาสลับเลนกันแล้วนะ ผมไป เติมล่างหน่อยแล้วกัน เหมือนป่าเขายังอยู่กลางนะผมมาก่อน อุ้มเข้าไปได้ไหมตี เรียบร้อยเก็บไหมโหไม่ตายว่ะ ผมนึกว่าตายนะนะตะกี้ต้องถอยก่อนนะครับผมไม่ไหวแล้ว เจ้าจะบวกอีกเหรอ เลือดข้าไม่มีแล้ว ฟาร์มครับฟาร์ม ตัวป่าต้องฟาร์มนะ ทีมเขาอะถ้าเราล้วงพวก มีหน้ากับมาหลอดถ้าเอาเอาเขาไม่ลงได้ก่อนก็แบบ เล่นยากนะ ตัวเขากันดีมากแล้วก็ carry สองตัวนะ late game ก็ damage เขาเยอะมากนะ คือเกมเนี้ย ถามว่าถามผมว่าเลือกมาแกงก้ามัน มันดีไหมนะเกมนี้นะ ถ้าถามผมส่วนตัวนะ ผมตอบได้ว่าทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเนาะ คือมาแกงก้าเขาเลือกเขาเลือกตั้งแต่แบบ ตัวแรกๆเลยนะ ไม่ใช่แบบมา pick pick หลังๆนะ คือเขาอยากเล่นส่วนตัวนะครับ แต่ถามว่าเลือกมาดีไหม ส่วนตัวผมบอกว่าเกมนี้ผมมองว่าเฉยๆนะ เลือกมาได้ เพราะว่า มาแกงก้ามันจะเด่น มันจะเด่นเรื่องของ ตัดฮิวครับ นะ มันจะทำให้การฮิวของฮีโร่อีกฝ่ายน้อยลงนะ และทีเนี้ย อีตัวอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ มันเป็นตัวแท้งสองตัวนะ ผมมองว่าก็ดูดีครับ แต่ถามว่าทำไมถึงไม่ดี ผมมองว่า ตัวมาเกงก้าเองอะครับ มันขาดในเรื่องของ ซี ซี นะ แล้วอีกอย่างมันเป็น damage ที่แบบค่อยๆไปนะ มันไม่ใช่แบบทีเดียวนะ คือการทำ damage ทีเดียวอะมันจะทำมันจะแบบจังหวะมันเล่นมันจะง่ายกว่า ผมพูดงี้แล้วกัน เรียบร้อย ผมดึงมาให้เขาจับนะ combo กับอารัม <laughs> เกรียนเหมือนกันนะ ดึงมาแล้วก็จับ <laughs> ดูสกอร์ผมดิแปดศูนย์สามคิวโหดนะเกมนี้ผมอะ เรื่อยๆครับ แต่แบบ ถ้าเราโดนแบบอเลสเตอร์จับนี่ก็ไม่ใช่เรื่องแล้วนะ นั่นไง แตกไหม แตกสิครับ จะเหลืออะไรล่ะ เมื่อกี้ผมเห็นเขา ulti ไปแล้ว ผมไม่คิดว่าเขาจะมีใหม่นะจะเรื่อง cooldown เร็วนะ แล้วก็ผมอาจจะพลาดยังไง คือถ้าเกมนี้ผม คำนวณ ผมคำนวณพลาดเลยครับ ตอนนี้เกมกลับมาเสียเปรียบแล้วมั้งครับ ส่วนสกอร์ส่วนตัวผมก็ดี แต่สกอร์เพื่อนก็ไม่ดีตามคาดนะ ก็ต้องทำใจนะ มาครับจังหวะนี้ ulti เข้าไป stun เก็บหนึ่งไล่กระต่ายออกนะครับ ผมหาจังหวะเข้านะ ดึงมาหลอดเก็บสอง ได้สามไหม แตกไปครับจับผลของมาแกงก้านะ กกี้นี้ทีมเอ่อในส่วนของ carry เขาไม่ไม่มี damage นะ เพราะว่าผมไล่เขาไปหนึ่งจังหวะนะ ก็เลยทำให้ อะไรเนี่ย กระต่ายตีฟรีตรงไหนวะ นายดู map ปะเนี่ย ผมว่าลองไปกอดูได้นะครับ คือกระเกียนนะกระต่ายไม่ได้ตีเลยนะ ได้ตีประมาณสองสามครั้งอะแล้ว เพราะในส่วนครั้งแรกๆผมไล่เขาไปออกนะ ก็ลองไปกอดูนะครับ ถ้าไม่เชื่อผมนะ มาครับเพื่อนกำลังบวกอยู่ผม ไปปิดข้างหลังกด ulti ตูมเข้าไปแตกหนึ่ง แตกสองเอลสุว่าไง เอ้ยดวงดีไม่มี skill รอดไปเถอะ เพื่อนมาเติม โอ้ไม่เอาอะเลือดเลือดมันเยอะ ป้อมบ้าง นี่ไงยืนดีๆเถอะ ต้องดูเขาตายนะครับเขาตายก็ไม่เยอะหรอกครับ carry carry ทีมผม carry ทีมผมก็เป็นตัวที่ยืนดีแล้วก็ ยืนได้ ทำ damage ได้ดีมากครับ ตอนนี้เกมกำลังทรงๆนะผมก็อยากได้คองแหละแต่ต้องดูว่าทีมผมจะมาหรือเปล่าเพราะตัวของ Wonder Woman มันไม่ได้ตีคองได้ไวนะ คือมันต้องอาศัย damage จากเพื่อน พอสมควรครับ ในการตีคองนะ ยังโซนกันอยู่ตรงกลางนะ เป็น mid war ไปแล้วครับผม เขาเปิดมาแล้วครับผมผมว่าไงเข้าไป ulti ตุ้มเข้าไปเก็บหนึ่งเก็บสองเก็บสามรอบนี้เอลสุมึงไม่รอดหรอก รอรอมาหลอดรอมาหลอดเอ้ยไม่โดนเว้ย ตึก แตก น่าจะจบได้ปะครับถ้าเขาเกิดไม่ทันนะ เขาตายห้าตัวเลยนะทีมเราแบบเสียไปแค่ตัวเดียวเองในส่วนของเมดนะน่าจะจบได้ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับเออก็ในส่วนของ Wonder Woman นะตัวนี้ก็ แรงประมาณ Commander หนึ่งนะ